เอาละครับผมก็สวัสดีคุณเรื่องผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับผมคือตอนเนี้ยเราอยู่กันใน Craftman เว้ยเออหรือ มายคราฟช้างนะครับผมทุกคนดูดิคือหน้าตาเป็นแบบเกม Free Fire นะครับผมโอ้โหจะคือแบบ ถือว่าแปลกใหม่มากนะผมทุกคนดูดิเห็นปะอันนี้ก็สร้างโดยเออ Diego Gamer วาย ที อะไรเนี่ยนะครับ โอเคก็เป็นเวอร์ชันเก่านะครับก็ยังใส่ resource pack ไม่ได้นะครับแต่ ข้างหลังนี่คือแบบโคตร Free Fire เนาะก็เป็นโลโก้ Free Fire นะครับผม โอเคมาดูภาษาอะไรกันนะก็เหมือนเดิมนะฮะอ่ามาดู skin นะครับก็จะมี skin เออทางด้านของเกม Free Fire นะครับผมเออ เนี่ยก็จะเป็น skin ในเกมไปแล้วผมว่าตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้นะ เกม Free Fire ผมก็รู้แบบมันจะเออมีโรนัลโดมาใช่ปะเออเป็นพรีเซนเตอร์ในเกมอะไรเงี้ยใช่ปะแต่ผมไม่ได้เล่นนะเออผมก็แค่ดูเฉยๆผ่านๆนะครับผม อ่ามี skin ต่างๆเนาะเอออะไรประมาณนี้นะ โอเคก็เป็นเวอร์ชันที่ยังไม่สามารถใส่ resource pack ได้โอเคเรามาดูกันในตัวเกมกันดีกว่านะครับผมไป เคลียร์ทีไปนะครับผมเฮ้ยก่อนตอนเริ่มก็จะเป็น Free Fire ด้วยเห็นปะ เราปรับ brightness กันนะครับผมอ่าโอเค อ๋อนี่ดูการ tab นะฮะ tab เออ จี ยู ไอ อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบแนว ค่อนข้างจะ Free Fire เลยนะครับผมแบบดำๆอะไรแบบนี้เออ นี่นะครับก็เวลาวิ่งเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนด้วยทุกคนดูดิ เวลาย่อเห็นปะ แล้วปุ่มกระโดดก็จะเป็นปุ่มกระโดดแบบ Free Fire ทุกคนนะเห็นปะขวามือปะเออ เออก็ถือว่าเฟี้ยวดีนะครับผมนะ แต่ผมว่ามันก็เป็นเวอร์ชันเก่าที่ไม่ค่อยว้าวอะไรเท่าไหร่อ่ะเออ มันก็เป็น Free Fire แหละนะครับผม แล้วแต่มุมมองคนดูด้วยนะแต่ผมยังไม่ค่อยว้าวเลยอ่ะเพราะว่ามัน มันแค่เปลี่ยนแค่ texture นะไม่ใช่ลง mod add-on อะไรนะครับผม ก็คือ เหมือนเปลี่ยน มายคราฟช้างเป็นเกม Free Fire นะครับผม อ่ะมาดูของต่างๆกันนะฮะ รายละเอียดก็ดูไม่ค่อยจะมีอะไรเยอะแยะนะ ดูซิว่าอันไหนเปลี่ยนไปบ้าง Redstone Lamp นะครับ อ่าบางอย่างที่เปลี่ยนแล้วก็นี่ก็เป็น Snowball นะครับก็เป็นเหมือนระเบิดนะครับผม อ่าประมาณนี้นะครับน้ำนะฮะ นี่ น้ำผมรู้สึกว่ามันใสนะเห็นปะดูดิ ทำไมน้ำใสจัง นะ ยิงธนูนะครับผมธนูก็เป็นปืนนะ แล้วพวกกล่องยานี่นี่นี่เป็นกล่องแบบผสมพยาบาลไว้ทุกคนเออ เหมือนกล่องผสมพยาบาลอะ นี่เป็นผสมพยาบาลใน Free Fire นะครับผม นี่ดาบนี่ก็จะเป็นดาบเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยน texture ดาบใหม่นะครับผม มีลูกซองไหมลูกซองผมหาดูสิไม่มีลูกซองเหรอซองควงอะไรเงี้ย เออเห็นปะคือมันเปลี่ยนนิดเดียวเองเว้ยทุกคน ผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรว่ะทุกคนแต่ทุก คน ก็แล้วแต่เนาะถ้าใครชอบก็สามารถลองโหลดไปดูได้นะเฮ้ยเนี่ยเราเจอบ้านแม่มดด้วยทุกคนนะ คลิปนี้ก็ อาจจะไม่มีอะไรมากนะผมก็ตามนั้นนะฮะ เนี่ยดูซินี่นะผม มา ครับคงครับของ ครับ snowball หน่อยละกันนะฮะ นี่ระเบิดนะครับระเบิดที่จะไม่ระเบิดอะเออ เอฟเฟกต์ระเบิดอะไรเปลี่ยนหรือเปล่ามาดูซิ นะเอฟเฟกต์ระเบิดผมเอา ที เอ็น ที มาก่อน ไม่น่าเปลี่ยนอะทุกคนนะคือมันมีอะไรไม่มากอะมันมีแค่นี้แหละนะครับผม ปั้งระเบิดนะครับผม โอเค มาเรามาลองกินแบบในโหมด survival กันบ้างสิ เนี่ยคือมัน โอ้ ไม่รู้จะพูดอะไรนะครับผม เนี่ย กินแอปเปิล golden อ่า ผสมพยาบาลนะครับผม อะไรประมาณนี้นะฮะ วิ่งนะครับผม เดี๋ยวผมปรับให้ดูชัดดีกว่าเนาะ ปรับไอ้นี่ดีกว่าปุ่มให้ทุกคนดูชัดขึ้นนะ ผมเปลี่ยน มายคราฟช้างให้เป็น Free Fire แล้วผม <laughs> นี่เห็นปะ ปุ่มกระโดดนะเห็นปะ เห็นชัดขึ้นเลยนะ เป็นเหมือน Free Fire เลยนะครับผม นี่นะครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ปลักไฟนะ โอ้โห เขาน่าจะใส่รายละเอียดเพิ่มมากกว่านี้นะ นี่เป็นตัวละครเรานะ เซตพันหรือเปล่า เซตพันหรือเปล่านะ กันไฟนะครับผม มากันไฟนะ เซตพันหรือเปล่าเนี่ย เออ อ่า ดาบต่างๆนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เสียดายที่รายละเอียดน้อยไปหน่อยนะครับ ก็จะ texture ก็จะเปลี่ยนแค่นี้นะฮะ โอเค ดาบต่างๆนะครับ อ่า จะประมาณนี้ สร้าง iron golem กันนะทุกคน ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหรือเปล่านะ ก็รีวิวไปเรื่อยแล้วนะครับผม ก็พูดได้ง่ายเลยคือรายละเอียดมันไม่ได้ใส่มาเยอะทุกคนนะ มันมีแค่นี้จริงๆ
เลิก เลิกมันเลย
เลิกเลิกไปไหนครับเล่นละ
เลิกเล่นละน้องๆเล่นแทนพี่หน่อยครับเลิกเลิกเลยครับ
เอ้ยไม่
เลิกมาละไม่เล่นละไม่เล่นละโกง
เนี่ยเออเรามาดูรูปภาพกันดีกว่าว่าเปลี่ยนหรือเปล่านะ แต่ส่วนตัวผมว่าไม่น่าเปลี่ยนปะ รูปภาพอะไม่เปลี่ยนว่ะทุกคน ไม่ใช่รูปภาพ Free Fire นะครับผม รูปภาพไม่เปลี่ยนเนาะ อืม ก็จะเปลี่ยนพวกกล่องปฐมพยาบาลนะครับ แล้วก็มี arrow นะ ธนูก็จะเป็นลูกธนูแบบเหมือนเป็นลูกปืนนะเออ เนี่ยปืนต่างๆนะครับผม นะ snowball ว่ากลายเป็นระเบิดที่ไม่ระเบิดนะ โยนไปก็เป็น snowball ปกตินะครับผม โอเคทุกคน คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับผม ไม่รู้ว่าคลิปกี่นาที แต่ผมว่ามันน่าจะสั้นมากๆนะ ใครสนใจก็ลองดูได้นะ เปลี่ยน มายคราฟช้างให้เป็น Free Fire นะครับ เออ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ก็ลองไปดูได้นะครับผม ผมว่าว้าวสุดก็น่าจะเป็นแค่หน้า texture นี่แหละนะ เออ ก็น่าจะเป็นแค่ texture เนี่ย Free Fire เลยเนี่ยนะครับผม ผม อืม โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแค่นี้นะผม สำหรับใครชอบวิดีโอจะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นการคลิปตอนต่อไปผมนะครับ คลิปครับสวัสดีไปแล้ว บ๊ายบายครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ บ๊ายบาย เย้ยูฮู